นอนทีนี้ก็เลย ถ้ามาอาการไม่ดีขึ้นเมื่อคืน ถ้ารุนแรงเกินไปยายก็จะพาไปอยู่ แต่ว่ายายเอาอยู่เมื่อคืนนี่ เลยเมื่อคืนนี่เอาผ้าเช็ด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  แล้วก็ลง แล้วก็กินยาแล้วก็ลง ย่าเพิ่นโทรมาอยู่บางหัน ย่าโทรมากับแม่แอนว่าไข้ลดหรือยัง แต่ว่าน้องนอนอยู่ เด็กน้อยถ้าเขานอน นอนหลับหลับคักคัก อิ่ม จ๋า จ๋า
อันนี้เข้า
อะไรนะลูก
อันนี้เข้า
ไหน อันไหนเข้า อ๋อ นี่ไงมันหมุนได้อย่างนี้ไง ขอโทษหรือยังล่ะ ขีดของเขาอะ
นอนหลับอยู่แล้วลูก
อ๋อ นอนหลับ โอ้ <laughs> นอนหลับอยู่อย่ายุ่ง
ไม่ได้
ไม่ได้ยุ่งก็ได้
น้องนอนหลับอยู่
อ๋อ นอนหลับอยู่ ไม่ยุ่งก็ได้ โอ้ย อย่ายุ่ง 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 ยายได้นอนอยู่ค่ะ ยายนอนตอนเช้า เมื่อเช้านี่ ยายก็นอนกับหลานนี่แหละ พอหลานนอนก็เปลี่ยนเวรให้ตาเล่เป็นคนอยู่กับหลานต่อ แม่แอนเอาชงกาแฟให้มื้อเช้านี่ บ่อยู่เลย หลับคือเอา
นอนดีกว่า
นอนดีกว่า ขอบคุณค่ะ <laughs> คุณสมพร คุณหยังว่าหันว่าทำ โอ้ ขอโทษพี่เลย อย่าทำเนาะ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก โอ้ย พี่พอ น้องเพชร คนเสื้อสีฟ้านี่น้องเพชรนะคะ เสื้อเหลืองน้องพลอย ขอโทษพี่ก่อนลูก ขอโทษเร็ว ขอโทษนะคะ ถ้างั้นซอมบี้จะมานะ สามนักขาจะมานะลูก ขอโทษ พูดสิ พูดเพลงอะไรนะ สามนักขา ร่ายมนตรา อะไรนะลูก ต่อ ยักษ์ไว้ โอ้ย ยายจำเพลงไม่ได้ ขอบคุณค่ะ หายแล้วค่ะ น่าจะดีขึ้นค่ะ ก็ยังมีไข้ ไข้อันนี้ไหม ไข้ตีนเย็น มือเย็นนั่นไหม คันไข้ขึ้นมาตีนนี่เย็นเจี๊ยบ อันนี้ต้องฟ้าวเช็ดทั้งหลัง เช็ดขี้ตาแน่ เช็ดให้ทั้งนี้ให้หัวฮ้อนบื้อๆ ฟ้าวฟ้าวเช็ดมาปุ๊บ เอาผ้าห่ม เปลี่ยนเสื้อผ้า เอาผ้าห่ม มันจั่งร่วง แต่สวอปด้วยเมื่อวานนี้ มีโควิด ไม่มีไข้หวัดใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้แบบ โอ้ ไม่มีอะไร คือไข้เฉยๆ เพิ่นว่าไข้ตามฤดูกาล